คัตเตอร์สีทีคโอเคเย้อันนี้ติดแล้วนะคะเจ้าก็จะมาติดข้างในตรงนี้ <Okay. S 1> ตรงนี้มันมีเราเอาขวดเออไม่ <c oughs> ใช่ <c oughs> เราเอาแก้วมาเป็นเสาบ้านเรา